พาทุกท่านมาชมตลาดใหญ่ยามมื้อเช้าครับ ตลาดใหญ่ ตลาดริมแม่น้ำมูลเนาะครับเนาะ ในเขตเทศบาลนครอุบลครับ เพิ่นก็เปลี่ยนแปลงใหม่แนวตลาดใหญ่ครับ สิพาทุกท่านย่างเข้าไปข้างใน เลาะเข้าไปข้างในครับ อันนี้คือด้านหน้าครับ อีกส่วนหนึ่งทางขวามือก็จะเป็นสำนักงานของเทศบาลเนาะครับเนาะ ส่วนด้านหน้าครับ มาสิเข้ามาโซนขวามือซะก่อน ทางตะเวนตก ย่างเข้าไปสุดพุ้นละครับ จั่งค่อยโค้งไปทางตะเวนออก แล้วก็เข้าตามซอยต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนขายดอกไม้แหน่ ขายพวกอาหารสุก ขายข้าวเหนียว ผลไม้ครับ ครับ ครับ ช่วงนี้จะแนมเห็นแม่น้ำมูลพี่น้อง ส่วน ตลาดใหญ่ครับ พาทุกท่านย่างไปพุ้นละครับ ไปเบิ่งโซนปลาเนาะพี่น้อง ปลาแม่น้ำมูล เป็นผัก เป็นดอกไม้ เป็นพวกอาหารครับ ตลาดใหญ่นี่ก็มีทั้งอาหารสำเร็จปรุงสุก กับพวกอาหารบ้านเฮาเนาะพี่น้อง อาหารพวกปลา พวกกันครับ
แม่กำลังมาจ้ะ
<coughs>
ตัวนี้ปลาหยังครับ ปลาคัง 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 ตัวนี้ปลาแห้ง กุ้ง ตัวนี้กุ้งมูลเฮาบ่ครับ เปลี่ยนใหม่ บ่ได้มาดนจนหลงครับ ครับ มันเปลี่ยนใหม่ <laughs> เปลี่ยนมุมใหม่ เข้าเบิ่งได้เด้อครับ ไทอุบลเมืองดอกบัว เพจไทอุบลเมืองดอกบัว เข้าเบิ่งได้
เลาะเข้าไปทางโซนในครับพี่น้อง โซนกลางๆ ของตลาดครับ ครับ ตลาดใหญ่ครับ โซนกลางๆ ครับ สะอาดสะอ้านครับ ตลาดใหญ่ ตลาดน่าซื้ออีกตลาดหนึ่งครับ ของเทศบาลนครอุบล โซนกลางๆ ครับผม กับปลาครับ มันยังมีปลาอยู่ครับ ส่วนตะเวนออกนี่จะเป็นเนื้อ พวกเนื้อหมู เนื้อไก่ พวกเนื้องัวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาย่างเข้าไปทุกซอยให้พี่น้องได้เบิ่งครับ มะขามหวานสุกก็มีเด้อพี่น้อง มะขามสุกแล้วครับ แตงโม มะขามหวาน ตัวนี้กับข้าวสุกครับ เดินไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ย่างเลาะให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ทั่วๆ ตลาดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ยามมื้อเช้าครับ
ครับผม
มาแต่เช้าๆ ปลาส้ม ปลาอันนี้ครับผม ส่วนท้ายๆ ของตลาดครับ ตัวนี้ด้านหน้าครับ จะเป็นอาหารสำเร็จรูปครับ ส่วนทางเข้าครับ เดี๋ยวเราเก็บภาพมาให้เบิ่งครับ ก๋วยจงก๋วยจั๊บ ปิ้งต่างๆ ปิ้งไก่ ปิ้งหมูครับ ส่วนทางเข้า ส่วนจอดรถครับ จัดโซนใหม่ จัดได้ดีครับผม เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ นี่คือตลาดใหญ่ครับ เก็บมาฝากพี่น้องครับ มันตลาดเทศบาลนครอุบลนะพี่น้องเนาะ เฮาย่างมาจนสุดพี้แล้วครับ คนกำลังเริ่มเข้ามาครับ จับจ่ายซื้อของครับ ตลาดยามมื้อเช้าครับผม ปิ้งไก่ใหม่ๆ ครับ ยืนถ่าคิวเลยครับ ปิ้งไก่นี่ขายดีแฮง ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถเนาะพี่น้องเนาะ ลานจอดรถตึกเก่าๆ ส่วนตลาดใหญ่นี่ ตึกดั้งตึกเดิมนี่ครับ ตลาดใหญ่ครับผม ตลาดเทศบาลนครอุบลครับ เก็บมาฝากทุกๆ ท่านครับผม ที่จอดรถก็กว้างขวางครับ มาติดต่อราชการก็ขวามือครับ ซ้ายมือจะเป็นตลาดครับผม